สวัสดีครับ ผมวันนี้มาดูบูมยาวของผมครับ รถประจำตำแหน่ง ทำสีเสร็จแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆทำสีโดยช่างตั้มครับ ช่างตั้มเฮฟวี่ จัดให้ครับ เงาแวบ อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ ทำสีใหม่ ทำสีแต่ตรงที่ถลอกนะ เพราะว่า ไม่ได้ทำทั้งคันนะครับ นี่ครับ เปิดหน้าดิ สวยไหมครับ เงา
จัดทรงไง
จัดทรงก็เรียกจัดทรงใหม่ โอ้ย ข้างหลังก็เป็นเขาสีโป๊สีใหม่ แล้วก็ยิงสีของ KOMATSU เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าสีแบบไหน ใช่ของแท้หรือเปล่า นี่ครับ รถเก่า รถเก่าเจ้าของ โอ้ยแจ่มแจ่ม สวยจริงๆ เปลี่ยนตอนแจ้งซ่อมเปลี่ยน บูท ตัวนี้ใหม่ แขนมันโยกได้เปลี่ยนใหม่สองข้างเลยครับ ต้องใช้เครนมายกอุ้ย ช้าง ต้องล้างออกแล้ว
ปูดิฝาปู
พ่นสีโดนหลอดไฟครับเดี๋ยวมันจะมืดมองไม่เห็น แท็กนี้ก็พ่นใหม่นะ นี่
เฟรม
เฟรมทั้งแท็กทั้งเฟรมพ่นใหม่ บูมยาว ช้างบูมยาวใช้ปั๊มอะไรวะ
ปั๊มโฟสูบไง
ไม่ใช่ปั๊ม K อะไร
เกียร์สาม
K3 เหรอ ใช่เปล่า รหัสปั๊มดูตรงไหนอ่ะ <coughs> ไม่มีรหัสให้ดูนะท่านผู้ชม ดูตรงไหนครับ อันนี้มัน K2 เนี่ย
นี่ปั๊มมันแล้ว
ฮะ
เป็นปั๊มของโคโมสุแล้ว
ปั๊ม เขียนว่า K2 อ่ะเนี่ย K2 XTB โอ้ ไม่ใช่ K3 นะท่านผู้ชม เฮ้ย บูมยาวนะครับ ใช้ปั๊ม ไม่เหมือนใคร เพราะว่าช่วงแขนมันยาว เฮ้ย เปิดหน้าหน่อยดิ
เอ้ยไม่ได้
ฮะ เอ้ามัน เนี่ยมีกล้องหลังครับรุ่นนี้ โคมาสุ
อยาก
โคมาสุ PC 200 LC รุ่น 8 ตัวนี้รุ่น 8 ใช่ไหม
แฟลต
รุ่น 8 M0 เฮ้ย ใช่เหรอ รุ่น 8ที่ออกมาใหม่คือ 24 คันเลยใช่ไหม ออกมาใหม่ 24 คันเลยนะ ออกมาลุยงานสายสีส้ม ของสายสีส้มพระราม 9 ครับ นี่ครับ ฟิล์มติดมืดมืด แกะของผมออกซะแล้ว หมดหล่อเลยทีนี้รถผม ที่วางรองเท้า ผมมีอย่างเผื่อใครสนใจอันนี้ผมทำเองนะ ความกว้างจากนี้มานี้10 นิ้ว ความยาว1.8 เมตรนะครับ ความยาวมานี่1.8 เมตร ทำเองครับ ตัวนี้เหรอ อันนี้ใช้เหล็กฉาก ต้องตัดนะครับ ต้องตัดให้มันเล็กอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเดินแล้ว เดี๋ยวพวกเศษอะไรมันจะติดแต่มันจะเกี่ยวตัวนี้ นี่คือการวางแผนนะครับ และอย่างปีกเขาเรียกอะไร
คัตเตอร์
คัตเตอร์เหรอ แต่ภาษาช่างก็เรียกคัตเตอร์นะครับ บ้านผมก็เรียกปีกข้าง ปีกพุ่งกี่ข้างครับ ของมาสุ มันจะเป็นแบบนี้ พุ่งกี่นี่มันศูนย์จุดอะไรวะ ใช่เหรอ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบูมยาว16 เมตรพุ่งกี่กี่คิว มันไม่มีบอกแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยมันหายหมดละ สลักไม้4 อันเลย นี่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ทำสลักใหม่ โอ้ย สวยจริง มองจากไกลๆนี่เงาแวบเลยนะ สวยมาก สวยมาก โอ้ยมันมืดนะท่านผู้ชม มืดไปหน่อย มืดมาก ย้อนแสงย้อนแสง ให้ดูเต็มๆ ที่อยู่นู่นก็18 เมตร นี่ สวยมากสวยมาก แต่ไม่รู้จะได้ออกงานตอนไหน รถเสร็จแล้ว ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ